ครับผมจักรยานไฟฟ้า สกูตเตอร์ไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ ร้านเจนุช คอมโก้เซียรังสิตนะครับ วันนี้ต้องขออภัย FC นะครับ เนื่องจากไม้กันสั่นผมพังนะครับ ผมใช้ไม้ถือกล้องอาจจะเขย่าเขย่า ตาลายไปบ้างต้องขออภัยนะครับ ผม เจ๋งไปแล้วครับ ไม้กันสั่นผมอาจจะไม่ smooth นะครับ ด้านหน้านี่คือมอเตอร์ไซค์นะครับ เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นที่ไม่ จดทะเบียนไม่ได้นะครับ จดทะเบียนไม่ได้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับ รวมถึงด้านหลังด้วยนะครับ เนี่ยครับ ด้านหลังนะครับ ก็เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ มอเตอร์ไซค์ที่ จดทะเบียนไม่ได้นะครับ อันนี้นะครับ ซื้อไปขี่ซื้อไปขับในหมู่บ้าน หรือว่าตามถนนตามตลาดที่ ระยะไม่ไกลมากนะครับ คือพูดง่ายๆจดทะเบียนไม่ได้ก็คือออกถนนใหญ่อาจจะ ผิดกฎหมายนะครับ ต้องพูดอย่างนั้นนะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ จดทะเบียนไม่ได้นะครับ มีหลากหลายรุ่นนะครับร้านเจนุชนะครับ นี่ ที่เห็นด้านหน้าเนี่ยนะครับ เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับนี่ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นสามล้อนะครับ ที่มีตะกร้าด้านหน้านะครับ สามล้อนะครับ หน้าฟีโน่นะครับ มีตะกร้ามาใหม่นะครับ ล่าสุดนี่ นะครับสามล้อสำหรับ คนสูงอายุนะครับ หรือว่าคนที่ชอบไม่ชอบการทรงตัวสักเท่าไหร่นะครับ ก็ รุ่นนี้เห็นเจนุชบอกว่า smooth มากก็คือออกตัวนิ่มนะครับ ออกตัวนิ่มมากนะครับ แล้วก็สามล้อเบาะสไลด์เดิมๆนะครับ ที่มีหลากหลายรุ่นด้านหลังด้านหน้านะครับ ส่วนสกูตเตอร์ไฟฟ้าหรือจักรยานไฟฟ้านะครับ นี่รุ่นเดิมๆรุ่นมีกล่องด้านหลังนะครับ ก็มีให้เลือกมากมายนะครับ นี่ สำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็น รุ่นมาตรฐานที่ขายทั่วไปนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ นี่ ตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นโครงเหล็กรับน้ำหนักได้เยอะนะครับ นี่สำหรับบรรทุกน้องๆหนูๆหลายๆคนนะครับ รุ่นมาตรฐานที่ขายดีมากนะครับ ตั้งแต่รุ่นแรกเริ่มเลยนะครับ นี่ที่นี่ก็มีนะครับ ส่วนราคานะครับ ยังไงก็ให้ add ไลน์นะครับ ID ไลน์ของเจนุชนะครับ at sign นะครับ234เอ้ย324 EWMLL นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นไว้หน้าจออีกทีนึงนะครับ นี่ จักรยานร้านนี้เรียกว่าจัดเต็มนะครับ เยอะมากนะครับสามล้อ มอเตอร์ไซค์ที่จดทะเบียนได้นะครับ นี่ หน้าสวยเชียวตะมุตะมินะครับ รุ่นนี้นะครับนะ สามล้อนะครับ นี่เป็นสามล้อนะครับ หน้ารุ่นเหมือน ฟีโน่สวยๆเลยนี่ เนี่ยนะครับ เน้นการขายบริการแล้วก็หลังการขายนะครับ จัดส่งถึงบ้านนะครับผม เนี่ยนะครับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับรุ่นนี้นะครับ จดทะเบียนได้นะครับ สามารถวิ่งออกถนนใหญ่ได้นะครับรับจดทะเบียนที่นี่เลยนะครับผม สนใจก็ติดต่อกับเจนุชเลยนะครับ มอเตอร์ไซค์นะครับอันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ เนี่ยครับบริเวณหน้าร้านนะครับก็โดดเด่นสง่านะครับของลงเยอะมากนะครับ ลูกค้าก็เต็มร้านทุกวันนะครับ โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับคนจะเยอะมากนะครับ ขออภัยนะครับ <laughs> ผมจะเขย่าเขย่าไปสักหน่อยนึง ผมเบื่อมากเลยโอเคนะครับสวัสดีครับผม